อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน เมื่อสักครู่เราคำนวณหาวิธี LIFO ได้แล้วนะครับ นะจะเหลือจากวันที่หนึ่งกับวันที่ห้านะครับ พอเสร็จแล้วเราก็สรุปสินค้าคงเหลือนะครับ สี่ร้อยหน่วย เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะนักศึกษาช่วยรวมครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันนะครับ
หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าค่ะ
หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้านะครับ
ห้า
อ่ะโอเคเสร็จเราหาสินค้าได้เราก็จะหาต้นทุนขายของวิธี LIFO ได้นะครับอ่ะมาดูก่อน ต้นทุนขายอ่ะ ถ้าเราหาจากวิธีแรกแล้วเราได้ตัวต้นทุนสินค้าทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ สองเจ็ดห้าสองห้าอ่ะเอาลงมาเลยสองเจ็ด ห้าสองห้า ลบด้วยสินค้าปลายงวดของวิธี LIFO นะครับ ที่เราตีราคาหรือคำนวณได้หนึ่งศูนย์ สอง สามเจ็ด จุดห้าตอนนี้เราจะได้ยอดต้นขายของวิธี LIFO เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า
แปดสิบเจ็ด จุดห้า เห็นไหมนี่คือวิธี LIFO หรือเข้าหลังออกก่อนนั่นเองนะจะทำลักษณะนี้ ดังนั้น FIFO กับ LIFO อย่าจำสลับกันนะครับ ถ้า FIFO ไล่จากล่างขึ้นบน แต่ถ้าวิธี LIFO ไล่จากบนลงล่างนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูวิธีถัวเฉลี่ยนะครับ อันนี้จะสอนอยู่สองกรณีก็คือถัวเฉลี่ยอย่างง่ายกับถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ดังนั้นถ้าเราทำระบบ periodic นะครับ เราไม่ทำเหมือนกับในเรื่องของวิธี FIFO กับ LIFO แล้วนะครับ ในวิธีถัวเฉลี่ยอย่างง่าย เวลาที่โจทย์สั่งนะครับ ขั้นแรก ขั้นแรกให้เราหาต้นทุนต่อหน่วยใหม่ก่อนนะครับ ดูสูตรนะ สูตรของการหาวิธีถัวเฉลี่ยอย่างง่าย ให้ใช้ราคาต่อหน่วยวันต้นงวด บวกกับราคาต่อหน่วยจากการซื้อทุกครั้งให้เอามาบวกกันนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนครั้งที่ซื้อดูว่าซื้อทั้งหมดกี่ครั้งบวกต้นงวดนับเป็นอีกหนึ่งครั้ง เราจะได้ต้นทุนต่อหน่วยตามวิธีของถัวเฉลี่ยอย่างง่าย พอเสร็จแล้วเราก็จะหาสินค้าคงเหลือปลายงวดได้นะครับ ก็เอาจำนวนสินค้าคงเหลือที่เราคำนวณไว้คูณด้วยต้นทุนต่อหน่วยใหม่นั่นเอง เราจะได้สินค้าปลายงวดออกมา ส่วนต่อมาก็คือหาต้นทุนขายเราก็ได้มาจากต้นทุนสินค้าทั้งหมดลบสินค้าปลายงวดของวิธีถัวเฉลี่ยอย่างง่ายนั่นเองดังนั้นจำสูตรไว้ว่าถ้าใช้วิธีถัวเฉลี่ยง่ายให้ใช้ราคาต่อหน่วยหารจำนวนครั้งที่ซื้อบวกต้นงวดนั่นเอง ดังนั้นจากโจทย์ตัวอย่างอ่ะนักศึกษาดูโจทย์ตัวอย่างเดี๋ยวเราจะทำวิธีของ Simple กัน เราจะหาต้นทุนต่อหน่วยกันก่อน สูตรบอกว่าให้ใช้ราคาต่อหน่วยวันต้นงวดนักศึกษาไปดูวันที่หนึ่งสิครับ ราคาต่อหน่วยวันต้นงวดของยอดคงเหลือมีราคาต่อหน่วย ยี่สิบห้าจุดห้า บวกราคาต่อหน่วยจากการซื้อทุกครั้ง ซื้อครั้งแรกวันที่ห้า ราคาต่อหน่วย ยี่สิบหก บวก ซื้อวันที่สิบเจ็ด ราคาต่อหน่วย ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ซื้อวันที่ ยี่สิบสอง ราคาต่อหน่วยเท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า ตรงนี้ทันไหม ราคาต่อหน่วยนะครับ อย่าลืมเอาวันต้นงวดมาด้วย ต่อมาหารด้วยจำนวนครั้งมาดู จำนวนครั้งที่ซื้อเราซื้อทั้งหมดมาสามครั้งใช่ไหมครับ วันที่ห้าวันที่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบสองอย่าลืมนับต้นงวดเป็นอีกหนึ่งครั้ง สามบวกหนึ่งเป็นตัวหารทั้งหมดเท่าไหร่หารด้วยสี่นั่นเอง อ้าวกดเครื่องสิครับเราจะได้ต้นทุนต่อหน่วยเท่าไหร่ ใช้จุดทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ
ยี่สิบหกจุดสองห้า
ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับบาท ต่อหน่วย เราได้ต้นทุนต่อหน่วยขึ้นมาใหม่แล้ว ต่อมาเราก็จะหาสินค้าคงเหลือปลายงวดได้นะครับซึ่งสินค้าคงเหลือปลายงวดสูตรบอกว่า เอาจำนวนสินค้าคงเหลือคูณต้นทุนต่อหน่วยนะครับจากที่เราหาไว้จำนวนสินค้าคงเหลือปลายงวดจากโจทย์ข้อนี้เราเหลืออยู่สี่ร้อยใช่ไหมครับ คูณต้นทุนต่อหน่วยที่เราหาได้ก็คือ ยี่สิบหกจุดสองห้า อ่าลองคำนวณสิครับได้สินค้าปลายงวดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าร้อย พอเสร็จแล้วเราก็จะหาต้นทุนขายได้นะครับเอาต้นทุนสินค้าทั้งหมดลบสินค้าปลาย ต้นทุนสินค้าทั้งหมดที่เราหาไว้ก็คือ สองเจ็ดห้าสองห้า ลบด้วยสินค้าปลายตามวิธีนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย อ่าดังนั้นเราจะได้ ต้นทุนขายเท่าไหร่ครับตามวิธีนี้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้าค่ะ
วิธีนี้มีใครสงสัยไหมครับ Simple หรือถัวเฉลี่ยอย่างง่ายจำสูตรให้ได้นะครับว่าเขาใช้สูตรอะไรหาต้นทุนต่อหน่วยใหม่นะครับ มาดูระบบ periodic วิธีถัดมาคือ weight นะครับถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ในวิธีของ weight ก็จะทำคล้ายๆกับ Simple นั่นเองนะครับเพียงแต่ตัวที่เปลี่ยนไปคือต้นทุนต่อหน่วยนะครับในวิธี weight ต้นทุนต่อหน่วยจะหาจากต้นทุนสินค้าทั้งหมด หารด้วยจำนวนสินค้าทั้งหมด นะส่วนตัวอื่นยังใช้หลักการคำนวณเหมือนเดิมไม่ว่าจะหาสินค้าคงเหลือหรือต้นทุนขายนั่นเองเพียงเปลี่ยนแต่สูตรตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาคำนวณหาวิธีเวทกันบ้าง ต้นทุนสินค้าทั้งหมดเราหาได้แล้วนะครับจากที่เราคำนวณหาต้นทุนขายตัวนี้นั่นแหละ นะครับถ้านักศึกษาหาถูกก็ใช้ยอดนี้ได้เลย สองเจ็ดห้าสองห้า หารด้วย หารด้วยสินค้าทั้งหมดอ่าดูตัวนี้ก่อนจำนวนสินค้าทั้งหมดมาจากไหนก็มาจากจำนวนหน่วยตั้งแต่วันต้นงวดบวกกับจำนวนหน่วยของการซื้อทั้งหมดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเอา คำนวณให้ครูทิ้งต้นงวดนักศึกษาดูก่อนมียอดสินค้าอยู่สามร้อยยี่สิบห้าอ่าสามร้อยยี่สิบห้า บวกซื้อวันที่ห้า บวกสามร้อยนะครับ บวกวันที่สิบเจ็ดอีกสามร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกวันที่ยี่สิบสองอีกเจ็ดสิบห้าดังนั้นเราจะมีสินค้าทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ หน่วย ตรงนี้ทันไหม เอาจำนวนหน่วยนะครับตั้งแต่วันต้นบวกซื้อทุกครั้งนะครับไม่เกี่ยวกับขายนะ อ่ะตอนนี้เราจะได้ต้นทุนต่อหน่วยตามวิธีเวทเท่าไหร่ครับ สองเจ็ดห้าสองห้าหารด้วยจำนวนสินค้า หนึ่งพันห้าสิบ เราจะได้ต้นทุนต่อหน่วยใหม่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
จุด สองหนึ่ง
จุดสองหนึ่ง บาทต่อหน่วย อันนี้คือวิธีเวทพอเสร็จแล้วหาสินค้าปลายเหมือนเดิมจำนวนสินค้าคงเหลือก็คือสี่ร้อยใช่ไหมครับ คูณกับต้นทุนต่อหน่วยใหม่ ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง ดังนั้นวิธีเวทจะได้สินค้าปลายงวดเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสี่
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท แล้วเราก็จะหาต้นทุนขายได้ ก็มาจากต้นทุนสินค้าทั้งหมด สองเจ็ดห้าสองห้า ลบด้วย หนึ่งศูนย์สี่แปดสี่ ดังนั้นเราจะได้ต้นทุนขายเท่ากับเท่าไหร่ครับตามวิธีนี้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเอ็ดค่ะ
โอเคไหมวิธีระบบ periodic นะครับ จะต้องคำนวณลักษณะนี้นั่นเองนะครับจำหลักการให้ได้ตัวที่เราจะต้องหาได้ก่อนคือไอ้ตัวสินค้าคงเหลือตัวเนี้ย ถ้าเราหาผิดทุกวิธีก็จะผิดทั้งหมดนั่นเองดังนั้นต้องหาให้ได้ก่อนนะนี่คือระบบ periodic นั่นเอง ต่อมาดูอีกหนึ่งระบบคือระบบ perpetual ในระบบ perpetual เราจะไม่ทำการคำนวณเหมือนกับระบบ periodic นะครับแต่ระบบ perpetual จะมีการแสดงความเคลื่อนไหวในตัวของรายการสินค้าไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายออกไปรวมถึงในเรื่องของการแสดงยอดคงเหลือนั่นเองมันสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ เร็วกว่าวิธีนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาใช้โจทย์ตัวอย่างเดิมแต่จะทำในระบบของ perpetual ในวิธีแรกที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของวิธีเข้าก่อนออกก่อนนั่นเองดังนั้นการทำระบบ perpetual นักศึกษาจะต้องแสดงตารางขึ้นมาครับซึ่งเป็นการแสดงความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อการขายหรือคงเหลือนั่นเองแล้วข้อมูลสามารถตรวจสอบได้ในแต่ละวันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำวิธีแรกก่อนวิธีเข้าก่อนออกก่อน ดังนั้นดูโจทย์ตัวอย่างที่ สี่จุดสอง เหมือนเดิมนะครับ อ่ะวันที่หนึ่งมกราคมเป็นยอดคงเหลือใช่ไหมครับ เวลาที่มีการแสดงยอดคงเหลือหรือยอดยกมานักศึกษาสามารถเอารายการนี้มาใส่ในช่องของคงเหลือได้เลยนะครับก็คือเหลืออยู่สามร้อยยี่สิบห้าหน่วยหน่วยละ ยี่สิบห้าจุดห้า เป็นเงินนักศึกษาก็คูณตัวเลขออกมานะครับดังนั้นเสร็จหนึ่งวันนักศึกษาก็ขีดเส้นใต้ซะเดี๋ยวจะได้ไม่สับสนนั่นเอง ต่อมาดูวันที่สามอ่าดูวันที่สามตัวนี้โจทย์บอกว่าขายสามร้อยหน่วยหน่วยละสามสิบห้าบาทดังนั้นถ้าทำระบบ perpetual FIFO เข้าก่อนออกก่อนดังนั้นสินค้าไหนที่เหลือก่อนจะต้องถูกเบิกใช้ไปก่อนดังนั้นวันที่สามเราขายออกไปสามร้อยอ่ะดังนั้นมันมียอดวันที่หนึ่งอยู่แค่ยอดเดียวดังนั้นก็ขายได้เลยขายสามร้อย ดูตรงราคาขายราคาต่อหน่วยเมื่อเราทำวิธีราคาทุนนักศึกษาอย่าไปหลงกลโจทย์นะนักศึกษาสังเกตโจทย์ก่อนโจทย์เขาขายหน่วยละสามสิบห้าถ้าใครไปขายหน่วยสามสิบห้าแบบนี้ครูบอกไว้ได้เลยผิดนะครับอันนี้เป็นราคาขายแต่ถ้าเราทำในเรื่องของการตีราคาหนูต้องเอาราคาทุนมาตัดออกนะครับดังนั้นเราก็ไปดูว่าสินค้าที่เราจะขายสามร้อยราคาทุน มีหน่วยละเท่าไหร่ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ นั่นเองอย่าเอาสามสิบห้ามาบันทึกนะครับในตารางของการขาย อ่ะกดเครื่องให้ครูเร็ว สามร้อยหน่วยละ ยี่สิบห้าจุดห้า เป็นยอดขายเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ
เจ็ดหกห้าศูนย์ นะครับ ต่อมาดูคงเหลือ ของเดิมมีสามร้อยยี่สิบห้าหน่วยถูกขายออกไปสามร้อยดังนั้นวันที่สามจะเหลือสินค้าเราอยู่กี่หน่วยครับ เหลืออยู่ยี่สิบห้าหน่วยต้นทุนก็ยังเหมือนเดิม
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าจุดห้า อ้าวคูณเลขออกมาเร็ว
หกร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า
หกร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า เห็นไหมตรงนี้ ต่อมาดูวันที่ห้านะครับวันที่ห้ามีการซื้อสามร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบหกดังนั้นเมื่อมีการซื้อก็ใส่ในช่องซื้อก่อนสามร้อยหน่วยละยี่สิบหกเป็นต้นทุน เจ็ดพันแปดร้อย ต่อมาดูคงเหลือนะครับ คงเหลือตรงนี้ถ้าเราทำวิธีนี้ต้องแยกรายการว่ามันเหลือจากวันไหนบ้างนะครับอ่าเหลือจากวันที่ยี่สิบสามก่อนเอ้ยโทษทีเหลือจากวันที่สามก่อนเหลืออยู่ยี่สิบห้าหน่วยเอามาเหลือก่อนนะครับต้นทุน ยี่สิบห้าจุดห้า หกสามเจ็ดจุดห้า นี่คือต้นทุน เสร็จแล้วก็จะเหลือจากการที่เราซื้อเพิ่มขึ้นมานะครับสามร้อยหน่วย หน่วยละยี่สิบหก เป็นต้นทุน เจ็ดพันแปดร้อย นะถ้าทำวิธีนี้เราต้องแยกนะครับว่าเหลือจากของเดิมก่อนเราค่อยเหลือจากการซื้อเพิ่มขึ้นมา เสร็จแล้วดูวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดมีการซื้ออีกอ่าลงช่องซื้อนะครับสามร้อยห้าสิบหน่วยละยี่สิบเจ็ดเป็นต้นทุน เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ อ่าดังนั้นครูถามว่าช่องคงเหลือของวันที่สิบเจ็ดจะเหลือ เท่าไหร่บ้าง
ก็
ย้อนขึ้นไปดูวันที่ห้าใช่ไหมครับ อ่าเหลือจากวันที่ห้าใช่ไหมครับเอาอะไรมาเหลือก่อนเอายี่สิบห้าหน่วยมาก่อน
ค่ะ ยี่สิบห้า
แล้วก็เหลือจากสามร้อยเสร็จแล้วก็จะเหลือจากการที่ซื้อเพิ่มขึ้นมากี่หน่วย สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
นะครับแยกรายการให้เห็น ตรงนี้มีใครไม่ทันบ้างเอ่ยไฟโฟ มีนะอ่ะต่อมาดูวันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบโจทย์บอกขาย หน่วยละสามสิบเจ็ดเอ้ย สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ อ่าดังนั้นเราก็มาลงในช่องของการขายขายเท่าไหร่นะขายสองร้อยลงสองร้อยเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ลงสอยเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไฟโฟเราจะต้องเอาสินค้าที่เหลือก่อนที่ซื้อมาก่อนใช่ไหมครับเอามาขายออกไปก่อนดังนั้นวันที่สิบเจ็ดสังเกตตัวนี้
ค่ะ
เกตตารางตัวนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดจะมียอดแรกก็คือยี่สิบห้าหน่วยใช่ไหมครับดังนั้นเราขายวันที่ยี่สิบ สองร้อยดังนั้นต้องเอายี่สิบห้าหน่วยมาขายออกไปก่อน ขายไปก่อนยี่สิบห้าหน่วย หน่วยละ ใช่สามสิบห้าจุดเจ็ดไหมไม่ใช่นะเราต้องดูว่าราคาทุนที่เราขายคือหน่วยละ
ยี่สิบห้าจุด
ยี่สิบห้าจุดห้า อ่าเสร็จแล้วครบไหมวันนี้เราขายสองร้อยใช่ไหม ขายครั้งแรกไปแล้วยี่สิบห้าดังนั้นเอาจากสามร้อยอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าสามร้อย
ค่ะ
ต้องขายออกไปกี่หน่วยครับ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าหน่วย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
สองร้อย
ต้นทุนต้องของ
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
ยี่สิบหก อ่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหน่วย
สี่พันห้าร้อยห้าสิบ
สี่ห้าศูนย์ อ่าเสร็จมาดูคงเหลือนะครับ ยี่สิบห้ายังเหลือไหม
ไม่เหลือแล้วค่ะ
ไม่เหลือแล้วเพราะถูกขายตัวนี้ออกไปแล้วเห็นไหมครับตัดออกไปแล้ว ส่วนสามร้อยถูกขายออกไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดังนั้นสามร้อยจะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหน่วยละยี่สิบหก อ่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่
สามพันสองร้อยห้าสิบ
สามพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะเหลือจาก สามร้อยห้าสิบ เจ็ดเก้าสี่ห้าศูนย์ โอเคไหมไฟโฟจะเอายอดคงเหลือของครั้งแรกมาขายออกไปก่อน ต่อมาวันที่ยี่สิบสองซื้อมาอีกเจ็ดสิบห้าหน่วยก็ลงช่องซื้อนะครับเจ็ดสิบห้าหน่วยละนี้เป็นต้นทุนเท่านี้ส่วนคงเหลือนะครับ เหลือจากวันที่ยี่สิบเอามาเหลือก่อนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหลือสามร้อยห้าสิบแล้วก็เหลือจากที่ซื้อเพิ่มมาเจ็ดสิบห้า นะครับนี่คือคงเหลือแล้ว เสร็จวันที่ยี่สิบเก้าขายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหน่วยละสามสิบหก อ่าขายหนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นสินค้าของเรามีตรงนี้ นะวันที่ยี่สิบสอง ดังนั้นขายหนึ่งร้อยห้าสิบดังนั้นนักศึกษาต้องเอายอดไหนมาขายก่อน เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม ไฟโฟนะครับเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาขายก่อน ละยี่สิบหกเป็นต้นทุนสามห้าศูนย์ ครบหรือยัง
ยังค่ะ
ยังเอาสามร้อยห้าสิบมาใช่ไหมครับแต่ขายได้กี่ชิ้นครับกี่หน่วย
เหลืออีกยี่สิบห้า สิบห้าหน่วย
สามร้อยห้าสิบ ต้องขายออกไปกี่หน่วยครับ
ขายออกไปอีก
อันนี้ร้อยห้าสิบใช่ไหมขายไปร้อยยี่สิบห้าก็จะขายได้อีกยี่สิบห้าหน่วย
ยี่สิบห้าหน่วย
หน่วยละยี่สิบเจ็ดอ้าวหาต้นทุนขายให้ครูสิ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบเจ็ด
หกร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
หกร้อยเท่าไหร่นะ
หกร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
หกเจ็ดห้า อ่าเสร็จแล้วมาดูนะครับ คงเหลือร้อยยี่สิบห้า ไม่เหลือแล้วเพราะขายไปหมดแล้ว เห็นไหมครับ ส่วนสามร้อยห้าสิบถูกขายไปยี่สิบห้าดังนั้นจะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับวันนี้ เหลือสามร้อยยี่สิบห้า หน่วยละยี่สิบเจ็ดเป็นต้นทุนเท่าไหร่ครับ
แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
แล้วก็จะเหลือจาก เจ็ดสิบห้าอีกยี่สิบหกจุด หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดห้า โอเคไหมนี่คือวิธีไฟโฟนะครับ เวลาขายเราต้องเอายอดคงเหลือ รายการแรกมาขายออกไปก่อนนั่นเองซื้อมา ต่อมาสิ้นงวดทำอะไรสรุป สินค้าคงเหลือ สี่ร้อย หน่วย สังเกตนะครับเวลาที่เราจะสรุปว่าสินค้าคงเหลือดูจากวันสุดท้ายตรงนี้ นะครับ สินค้าคงเหลือสี่ร้อยหน่วยเห็นไหมครับวันที่ยี่สิบเก้าจะเหลือจากสาม สอง ห้ากับเจ็ดสิบห้าก็เป็นสี่ร้อยหน่วย ดังนั้นเป็นเงินเท่าไหร่ ก็สรุปไป เป็นเงินเราก็เอาสองรายการดูช่องจำนวนเงินนั่นเองสองรายการนี้ อ่าบวกตัวเลขสิครับเป็นสินค้าปลายงวดเท่าไหร่ครับ แปดเจ็ดเจ็ดห้าบวกหนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้าค่ะ
หนึ่งหมื่น หกร้อย
เจ็ดร้อยหกสิบสอง
เจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้าศูนย์บาท ตรงนี้มีใครไม่ทันบ้างสินค้าคงเหลือดูจากวันสุดท้ายนั่นเองนะครับ ต่อมาแล้วต้นทุนขายล่ะถ้าเราทำวิธีระบบ perpetual ต้นทุนขายดูง่ายๆเลยมาจากไหนให้สังเกตจากช่องขายตัวนี้ นะครับ เราก็ รวบรวมข้อมูลในช่องนี้ อ่ะ หาต้นทุนขายครับ เจ็ดหกห้าศูนย์ บวกหกสามเจ็ดจุดห้า บวกสี่ห้าห้าศูนย์ บวกสามสองห้าศูนย์บวกหกเจ็ดห้าดังนั้นจะเป็นยอดต้นทุนขายเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้า
นี่คือในเรื่องของระบบ perpetual โอเคไหม มีใครถามไหมครับวิธีนี้ FIFO FIFO เข้าก่อนออกก่อน ไม่มีนะอ่าเราไปดูวิธีเข้าหลังออกก่อนกันบ้างนะครับ ตารางทำเหมือนเดิมนะครับอ่าดูวันที่สาม วันที่สามขายสามร้อย เดิมเอามาจากตัวนี้ ขายออกไปสามร้อย หน่วยละ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับต้นทุนการขายคือเท่าไหร่ เจ็ดหกห้าศูนย์ ส่วนคงเหลือก็จะเหลืออยู่ยี่สิบห้าหน่วยละ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับเดี๋ยวดูความแตกต่างของวิธีนี้ หกสามเจ็ดจุดห้า ดูการซื้อเข้ามานะครับทำตามปกติเลยซื้อก็ลงช่องซื้อก่อน ส่วนคงเหลือก็จะเหลือจากยี่สิบห้าหน่วย หน่วยละ ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วก็เหลือจากการซื้อเพิ่มสาม สามร้อยนะครับ ยี่สิบหก ต่อมาวันที่สิบเจ็ดซื้อเข้ามาก็บันทึกซื้อเข้าไปตามปกติก่อน ส่วนคงเหลือก็จะเหลือจากเหมือนเดิมนะครับสองรายการ กลับมาเลย เสร็จแล้วก็จะเหลือจากการซื้อตัวนี้เข้ามา โอเคไหมครับนี่คือยอดคงเหลือนะครับของวันที่สิบเจ็ดนั่นเอง ต่อมาดูวันที่ยี่สิบดูวันที่ยี่สิบที่มีการขายนะครับโจทย์ข้อนี้บอกว่าขายสองร้อยหน่วยตอนนี้เราทำวิธีเข้าหลังออกก่อน ดังนั้นสังเกตยอดคงเหลือในวันที่สิบเจ็ดสิครับ ถ้าเราทำวิธีเข้าหลังออกก่อน เราจะต้องเอายอดไหนมาขายออกไปก่อนครับ ยี่สิบห้า สามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เอาสามร้อยห้าสิบมาขายออกไปก่อนนั่นเองเพราะมันเหลือครั้งหลังสุดใช่ไหมครับเพราะวิธีนี้เราบอกว่าเข้าหลังออกก่อน ดังนั้นเราก็เอาสามร้อยห้าสิบมาขายแต่เราขายออกไปกี่ชิ้นกี่หน่วย สองร้อย นะครับ หน่วยละยี่สิบเจ็ดเป็นต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ห้าพันสี่
ห้าพันสี่ ต่อมาดูคงเหลือนะครับดูคงเหลือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าต้องเหลือก่อนนะ เพราะไม่มีผลกระทบอะไรยี่สิบห้า เหลือละยี่สิบห้าจุดห้า หกสามเจ็ดจุดห้า แล้วก็เหลือจากสามร้อยหน่วยละยี่สิบหก เจ็ดพันแปด แล้วก็เหลือจาก ดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้นะอย่าลืม เรามีสามร้อยห้าสิบแต่เราขายไปเท่าไหร่ สองร้อยดังนั้นตัวนี้จะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เห็นไหมเข้าหลังออกก่อน หน่วยละยี่สิบเจ็ด อ่าตอนนี้ต้นทุนเราเหลืออยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สี่พันห้าสิบ
สี่พันห้าสิบ ต่อไปดูวันที่ยี่สิบสองซื้อเข้ามานะครับก็ลงในช่องซื้อไปตามปกติก่อน เจ็ดสิบห้าหน่วยละ ยี่สิบหกจุดห้า ดูคงเหลือนะครับของเดิมยกลงมาก่อน ของเดิมยกลงมาก่อน ตามรายการ เสร็จแล้วก็เหลือจาก วันที่ซื้อเพิ่มเข้ามานะครับวันนี้จะมียอดคงเหลืออยู่สี่รายการ วันที่ยี่สิบสอง เสร็จแล้วยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามีการขายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ย้อนขึ้นไปดูวันที่ยี่สิบสองดังนั้นเราจะต้องเอายอดไหนมาขายออกไปก่อน เอายอดสุดท้ายใช่ไหมครับเอาเจ็ดสิบห้าหน่วยมาขายไปก่อน
เจ็ดสิบ
เอาขายออกไปเจ็ดสิบห้า ยี่สิบหกจุดห้า หนึ่งเก้าแปด เจ็ดจุดห้า ครบหรือยังยังไม่ครบใช่ไหมเราขายหนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราขายออกไปแล้วเจ็ดสิบห้าดังนั้นเอาหนึ่งร้อยห้าสิบมาขายขายได้กี่ชิ้นครับกี่หน่วยครับ
เจ็ดสิบห้าหน่วยค่ะ
ขายได้เจ็ดสิบห้านะ หน่วยละ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่
สองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้า ต่อมาดูคงเหลือนะครับคงเหลือยังเหลือยี่สิบห้าเอาบนมาเหลือก่อนนะครับยี่สิบห้าจุดห้า หกสามเจ็ดจุดห้า แล้วก็เหลือจากสามร้อยที่ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย ยี่สิบหก เจ็ดพันแปดร้อย แล้วสุดท้ายจะเหลือจากหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้เห็นไหม เราเอาไปขายออกไปเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าดังนั้นจะเหลืออยู่เท่าไหร่เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
หน่วยละยี่สิบเจ็ดเป็นต้นทุนเท่าไหร่ครับ
สองพันยี่สิบห้า
เท่าไหร่นะ
สองพันยี่สิบห้าค่ะ
สองพันยี่สิบห้า เสร็จแล้วเห็นไหมครับวิธี ไลฟ์โฟ ดังนั้นเราก็มาสรุป เหมือนเดิมตรงนี้ ดูสินค้าคงเหลือไปงวดก่อนเช็คยอดครบสี่ร้อยไหม เช็คยอดวันสุดท้ายนะครับจำนวนหน่วยสี่ร้อยหน่วยนะ เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ นี่สามรายการนี้อาบวกให้ครูทีเร็ว
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสองจุดห้าค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสองจุดห้า เสร็จหาต้นทุนขายยังเหมือนเดิมอ่าต้นทุนขายดูจากช่องขาย อ่าหาตัวเลขเร็วเจ็ดหกห้าศูนย์ บวกห้าพันสี่ บวกหนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดห้า แล้วก็บวกด้วยสองพันยี่สิบห้าเป็นต้นขายตามวิธี LIFO เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกสิบสองจุดห้าค่ะ
โอเคไหม นี่คือวิธี FIFO กับ LIFO อ่ะเดี๋ยวเวลามันจะหมด เดี๋ยวเราจะเหลือ เดี๋ยวอีกสองวิธี Simple กับ Weight อ่ะพัก สิบห้า นาทีก่อน น่าจะได้ช่วงสุดท้ายอีกช่วงหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวเวลามันจะหมด